สวัสดีครับ ผมชื่อเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ตัวละครนะครับ เพราะเพื่อนผมไม่เชื่อว่าผมมีตัวละครครบทุกตัวนะครับ ก็ดูเลยครับ มีโซวอน เหมิงเหมิง ลีน่า ลิโบ ดีดี้ เฮสึมิ มากิ ลาฟ พาด้า กาย ยูกิ คุโระ อาเบล แล้วก็ฮารุนะครับ ฮารุเหลือ2วันก็จะหมดอายุ ถ้าผมไม่มีตัวไหนตัวหนึ่ง มันจะเป็นสีอ่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมซื้อได้ทุกตัวแล้วนะครับ เพื่อนผมไม่เชื่อว่าผมมีครบทุกตัว ผมเลยต้องทำคลิปนี้มาให้เพื่อนผมดูนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะไปเล่นให้ดูด่านหนึ่งครับ โดยใช้ เอาด่านวิ่งใช้ฮารุกันนะครับ เดี๋ยวหาด่านก่อนครับ เอา normal ครับ normal หาด่านวิ่งก่อนครับ ด่านวิ่ง เอาตรงนี้กันนะครับ กดเริ่มไปเลย ก็รอเขากดครับ รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็กดครับ กดได้กด กด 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 กดเอกด กด กด เขากดแล้วนะครับ เขากดแล้ว ก็รอสักพัก นะครับ ครับ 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 ไม่รู้ว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ น่าได้ที่2หรือที่1นะครับ ที่3ผมไม่อยากได้ เพราะผมเก่งอยู่ โอ้ยแป๊กครับ ไม่เล่นนานครับ เลย ไม่ค่อยรู้หน่อย ไม่เล่นนาน ตั้งแต่ไม่ค่อยมีโปรโมชั่นผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมเลยแป๊ก
방해된다. 비켜라.
ผมบั๊กเป็นครับ บั๊กเป็น
비켜.
วิธีบั๊กก็กระโดดตรงนั้น2ครั้งมันก็จะบั๊กได้นะครับ บอกแล้วผมได้ที่2
한 번 더. 방해된다. 간다. 점프.
ผมได้ที่2บอกแล้วผมไม่เอาที่3
한 번 더. 방해된다. 한 번 더. 방해된다.
ผมไม่ชอบที่3ครับ ผมชอบที่1กับที่2 แล้วเดี๋ยวก็ชนะแล้วครับ ไม่ต้องซีเรียสครับยังไงก็เข้าเส้นชัยทัน วิ่งธรรมดาครับ เขาล้มทำไมไม่รู้ครับ อ๋อเขาไปทางนู้น
한 번 더. 점프 간다. 방해된다.
ได้แล้วครับ
이 정도는 우습.
ผมได้ที่หนึ่งครับ เพราะเมื่อกี้คนนี้เขาพลาดครับ ผมเลยได้ที่หนึ่ง ผมไม่เล่นนานขนาดนี้ผมยังเก่งเลยครับ แล้วผมจะพูดอีกครั้งแล้วผมมีตัวละครครบทุกตัว ถ้าเพื่อนผมพอเพื่อนไม่เชื่ออีกนะครับ ก็เดี๋ยว มาเจอดีกันเลย นะครับ <laughs> แล้วเพื่อนผมอ่ะไม่มีเลยครับ มีบางตัวน่าจะไม่ครบทุกตัวนะครับเพื่อนผม นี่ครับ นี่ผมไม่ครบทุกตัวครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ